พระเถระในสมัยนั้นก็บอกอาตมาภาพคงไม่ว่างนานถึง7 ปีหรอก ยุ่ง มีกิจอื่นไม่รับนิมนต์ จนกระทั่งแม้กระทั่งพระใหม่ก็ยุ่งหมด ที่จริงไม่ใช่อะไรหรอก กลัวสู้มารไม่ไหว เนื่องจากว่าเป็นเรื่อง ยิ่งใหญ่ พระทั้งหลายจึงไม่รับนิมนต์ ในที่สุดเนี่ย ได้มีผู้แนะนำว่า มีพระเถระรูปหนึ่งซึ่งมีฤทธิ์มาก จำพรรษาอยู่ในทะเลนะ ว่ากันว่าท่านเนรมิตปราสาทแก้ว ไปอยู่ในปราสาทเนี่ยฤทธิ์ของท่านมีมาก จมอยู่ในทะเล เข้านิโรธสมาบัติ ไม่ฉันไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะ ไม่ให้ใครไปรบกวนอยู่ในสะดือทะเลเนี่ย ถ้าไปนิมนต์ ท่านถึงจะมา คณะสงฆ์ประชุมกันแล้ว ก็ส่งพระเถระสองรูปซึ่งมีฤทธิ์ ไปนิมนต์พระรูปนั้น มาที่บนแผ่นดิน พระรูปนั้นคือพระอุปคุตนั่นเอง พระอุปคุตรับนิมนต์ ขึ้นมาบนแผ่นดิน ปรากฏว่า เข้านิโรธสมาบัติมานาน ไม่ได้ฉัน ผอมทีเดียว มาเสร็จแล้วพระสงฆ์ก็บอกว่าช่วยปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้มารมาผจญพิธีของพระเจ้าอโศก พระอุปคุตก็บอกว่าได้แต่ต้องได้มีอาหารฉันก่อน ตอนนี้ อดข้าวมานาน รุ่งขึ้นพระอุปคุตจึงไปบิณฑบาตในวังของพระเจ้าอโศก พระเจ้าอโศกใส่บาตรไปพินิจพิเคราะห์ไปแหมพระองค์นี้ผอมจังเลย จะมีแรงสู้กับมารเหรอ ไม่น่าจะสู้กับมารได้ รุ่งขึ้นต้องทดสอบหน่อย พอพระอุปคุตมาบิณฑบาตวันที่สองปล่อยช้างตกมัน พุ่งเข้าใส่เลย พระตัวผอมๆนี่ เห็นช้างไม่ได้เห็นหรอกเดินบิณฑบาตอยู่ดีๆช้างมาข้างหลังไล่กระทืบ เงาของช้างเนี่ย ผ่านแวบเดียวมาถึงพระอุปคุตเนี่ยท่านหันกลับไป พอหันกลับไปเท่านั้นแหละช้างกลายเป็น ถูกสะกด เหมือนก้อนหินนิ่งอยู่เลย พระเจ้าอโศกศรัทธามาก ขอขมาอภัย และตั้งแต่นั้นก็จัดงานใหญ่7 ปี 7 เดือน 7 วัน ฉลองพระบรมสารีริกธาตุ <coughs> พอจัดฉลองเท่านั้นแหละ มารมาทำลายพิธี มารที่ว่านี้คือใคร คือมารที่ผจญพระพุทธเจ้าตอนที่เสด็จ ออกผนวด วันที่ตรัสรู้ก็มาผจญ ที่เราเห็นภาพ แม่ธรณีบีบมวยผมน่ะ เรียกว่าพญามารปรนิมมิตวสวัสดี เรียกสั้นๆว่าพญาวสวัสดี เคยกวนสมาธิไม่ให้พระเจ้าตรัสรู้มาแล้วเขาเรียกคู่แค้นตลอดกาล พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ก็จองล้างจองผลาญ ใครเอาพระธาตุของพระเจ้า ขึ้นมา บูชาเป็นต้องมาทำลายพิธีไม่รู้เป็นยังไงไม่กินเส้นกับพระพุทธเจ้า แม้แต่พระธาตุหรือคืออัฐิ ของพระพุทธเจ้าก็ไม่ชอบ ต้องมาทำให้ไฟไหม้ให้น้ำท่วม ต่างๆนานา เรียกว่าฝนตกบ้างไฟไหม้บ้าง ลมพายุพัดพิธีหักบ้าง ปรำพิธีหักบ้าง พอพญามารบันดาลฝนมาบันดาลไฟมาน้ำมาอะไรก็ตามพายุมาเนี่ย พระอุปคุต ใช้อิทธิฤทธิ์ หยุด สิ่งที่มารกลั่นแกล้งทั้งหมด สู้กับมารพญาวสวัสดีนี่ เป็นพักใหญ่ พญาวสวัสดีงงมาก เอ๊ะก็พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปตั้งนานแล้วนี่ ตอนนี้ไม่น่าจะมีใครมีฝีมือมาทัดทานได้ นึกว่าเรื่องกล้วยกล้วย ที่ไหนได้ ฝีมือดีจังพระองค์นี้เป็นใคร ก็เลยปรากฏ ตนขึ้นมา สู้กันตรงๆเลยทีนี้ไม่ใช้พายุไม่ใช้ไฟแล้วล่ะ สู้กันหนักเข้าในที่สุด พระอุปคุตนี่ เนรมิตเลยหมาเน่าเลยนะ แขวนไว้ที่คอพญามาร พญามารเหม็นหมาเน่ามากก็ไปขอให้เทวดาอินพรหมแกะก็เอาไม่ออก ในที่สุดต้องมาขอ พระอุปคุตให้เอาออกให้ พระอุปคุตก็บอกได้ ว่าแล้วก็เอาหมาเน่าที่เนรมิตนี่ออก ผูกไว้กับประคตเอวผ้าคาดเอวของพระอุปคุตนี่นะ ผูกหมาเน่าไว้แล้วก็ไปแขวนคอ ของพญามาร ผูกลัดไว้กับ ภูเขาใหญ่ เรียกว่าผูกไว้กับภูเขาล่ามเอาไว้ไปไหนไม่ได้ มีหมาเน่าเหม็นอยู่ไกลๆเลยนะ จนกระทั่ง7 ปี 7 เดือน 7 วันผ่านพ้นพิธีจบ พญามารนี่ถูกผูกไว้กับภูเขาและก็หมาเน่านี่นั่งบนพึมพำเรานี่มันผิดพลาดไปแล้วนะ ทำให้พิธีเขาเสียนะ โยมใครจัดงานใหญ่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าและมันมีมารมี คนมาก่อกวนนี่ถือว่าเป็นลูกน้องพญามารทั้งนั้นแหละ ต้องมีการสะกดพวกนี้เอาไว้บ้าง จัดงานสำคัญสำคัญใหญ่ๆนี่ ฝนตกน้ำท่วมฟ้าผ่านี่ ลูกน้องพญามารมากวน โยมคงจะจำได้นะวันแห่พระบรมสารีริกธาตุเนี่ย เมื่อ2 ปีมาแล้วเนี่ย จะแห่ในวันรุ่งขึ้นวันนี้สมมติว่าพรุ่งนี้จะแห่ในวันนี้เนี่ยจัดประชุมพระพันกว่ารูป ตอนเที่ยงฝนตกหนัก ฟ้าผ่าเจดีย์ watprayoon เจดีย์ตอนนั้นยังไม่ได้ซ่อม เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ย ฟ้าผ่าเจดีย์ watprayoon เนี่ย ตอนประมาณสัก เที่ยงเศษ อาตมาภาพกับคณะพระสงฆ์นั่งอยู่ที่สำนักงานเจ้าคณะภาค2ฟ้าผ่านะติดกับเจดีย์เนี่ยฟ้าผ่าเจดีย์เปรี้ยงครั้งที่1ไฟไหม้สำนักงานนะ เอาเครื่องดับเพลิงนะในอ้วนเอาเครื่องดับเพลิงไปดับ ไฟดับหมดเลยนะ เครื่องเสียงราคาเป็นแสนอย่างที่อาตมาใช้ตอนนี้เนี่ยพังยับเยินเลย อีกสักชั่วโมงต่อมาผ่าอีกรอบหนึ่ง ผ่าเจดีย์เราเนี่ย แสง ฟ้าผ่าเนี่ยเป็นสายมาเลยนะ โยมที่ตลาดนกกระจอกบอก watprayoon จะดังใหญ่แล้ว ทำไมจะไม่ดังล่ะฟ้าผ่าตั้ง2 รอบ ปรากฏว่าปีนั้นแหละเราได้ค้นพบพระบรมสารีริกธาตุบนองค์พระเจดีย์ แต่ว่าเรากำลังแห่พระสารีริกธาตุจากศรีลังกานะโยมคงจำได้ ยังไม่กรุยังไม่แตก ยังไม่เจอพระบรมสารีริกธาตุบนองค์พระเจดีย์ แค่พิธีแห่จากศรีลังกาฟ้าก็ผ่าแล้ว เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการเตรียมการ ป้องกันดูแลรักษางานใหญ่ๆต้องไปขอพรอธิษฐานพระอุปคุตไม่อยู่ ก็ไปขอหลวงพ่อนาคสิ ไปขอตอนนี้มีพระอุปคุต ก็หลวงพ่อนาคหลวงพ่อพระอุปคุตในพิพิธภัณฑ์นั่นแหละมาช่วย ให้คุ้มครองงานพิธีทั้งหลายให้รอดปลอดภัย มารบ่นใหญ่เลยบอกว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วนี่ นึกว่าจะหมดมือดียังมีพระอุปคุตนี่มาทรมานเราอีก เอาละเรามันบาปกรรมต่อจากนี้ไปจะหันมาสนับสนุนพระพุทธศาสนา ในอนาคตถ้าเป็นไปได้ขอเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนพระสมณะโคดมเลย เรียกว่าเปลี่ยนจากฝ่ายค้านมาเป็นฝ่ายร่วมรัฐบาลแล้วทีนี้